สวัสดีกัลยาณมิตรนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังในช่องของแม่หมอนะคะ แม่หมอเชื่อว่านะคะ ทุกท่านมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เราถึงได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นการแรนดอมพลังงานเหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะมาดูนะคะ พลังงานของคุณกันนะคะ เป็นการสุ่มนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ สิ่งไหนดีนะคะ ก็รับไว้นะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แม่หมอเชื่อว่านะคะในคลิปของแม่หมอเนี่ยต้องมี บางอย่างนะคะ หรือคำพูดบางคำนะคะที่ไปโดนใจใครบางคนนะคะ หรือเป็นข้อความบางอย่างที่คุณจะต้องได้รับรู้นะคะในวันนี้นะคะ ก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วย เปิดทางนะคะให้กับแม่หมอและ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ ก็จะขอเปิดพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ คุณกำลัง ทำงานบางอย่างอยู่นะคะกำลังเดินทางนะคะ อยู่ในสายของ เส้นทางนะคะของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดนะคะ เรื่องราวที่คุณชอบนะคะ เรื่องราวที่คุณรักนะคะ หรือเรื่องราวที่คุณ มี passion กับมันนะคะ ที่คุณกำลังดำเนินการอยู่นะคะกำลังทำอยู่นะคะ กำลังเรียนรู้นะ และรู้จักกับมันอยู่นะคะ King of Swords นะคะ คุณมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดและหลักแหลมมากๆนะคะ การงานของคุณนะคะเป็นการงานที่ต้องใช้สติปัญญามากนะคะ ใช้การตัดสินใจนะคะ ใช้ คำพูดนะคะ ความคิดนะคะ และก็เป็นงานที่ต้องแบกรับนะคะ สภาวะปัญหาหลาย ๆ ปัญหานะคะ หรืออยู่ใต้ ความกดดันได้นะคะ คุณอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับ บุคคลรอบข้างนะคะ มีเรื่องของความกดดัน มีเรื่องของ อุปสรรคเข้ามานะคะ แล้วก็ภาระความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบากเข้ามานะคะ แต่คุณก็ จะเรียนรู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปได้นะคะ คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความกระตือรือร้น และคุณก็มี passion กับมันนะคะ ไม่ว่างานนั้นนะคะจะหนักจะเหนื่อยนะคะ จะยากอย่างไรนะคะ คุณสามารถที่จะ ฝ่าฟันมันไปได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็น King of Swords นะคะ คุณเป็นผู้มีสติปัญญามากนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะใน ชีวิตของคุณนะคะ คุณเคยประสบความสำเร็จมาบางอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะของการเป็นผู้นำนะคะ การที่จะต้องแบกรับปัญหาของผู้คนรอบข้าง ของ บุคคลในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ Judgment นะคะ คุณนะคะถูกเรียกให้ตื่นนะคะ คุณถูกเรียกให้ตื่นทางจิตวิญญาณนะคะ คุณถูก เบื้องบนนะคะ มอบบางอย่างนะคะ ภารกิจหน้าที่ให้กับคุณนะคะ คุณคือผู้ที่ลงมาทำภารกิจนะคะ10ไม้นะคะ ก็บ่งบอกแล้วนะคะ ว่าคุณต้องแบกรับปัญหานะคะ แล้วมันก็เป็นโชคชะตาของคุณเองนะคะ เทวดานะคะได้เป่าแตรนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพนะคะ ที่คุณมีนะคะ ประสบการณ์ของคุณนะคะ สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดนะคะ การตัดสินใจที่แม่นยำและการ มองคนได้อย่างเฉียบขาดของคุณนะคะ คุณเก่งและมีความสามารถมากนะคะ เหมาะสมที่จะทำงานนี้นะคะ คุณแบกรับความรู้สึกของผู้คนอื่นได้นะคะ นั่นเป็นการอธิษฐานจิตของคุณนะคะ ตั้งแต่ ก่อนที่คุณจะลงมาเกิดนะคะ คุณได้มีการอธิษฐานจิตนะคะ คุณได้มีการโฟกัสนะคะ กับสิ่งนี้นะคะ ของเก่าของเดิมของคุณนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ในเรื่องของสติปัญญา ความรู้นะคะ ขึ้นมาตรงกับ King of Swords นะคะ ก็คือ ไพ่6ถ้วยนะคะ คือของเก่าของเดิมบุญบารมีเดิมที่คุณเคยสั่งสมมาในอดีตชาตินั่นเองนะคะ ความรู้เก่าความรู้เดิมนะคะ องค์ความรู้นะคะ คุณเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้มากมายนะคะ คุณ สามารถที่จะดาวน์โหลดมันออกมาได้นะคะ องค์ความรู้เหล่านี้มันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ มันอยู่ข้างในนะคะ เพียงแต่ เราต้องมีวิธีการนะคะ ที่จะนำมันออกมาใช้นะคะ คุณได้ผ่านเหตุการณ์นะคะ ความยากลำบากมานะคะ หลายๆเรื่องนะคะ หลายๆเหตุการณ์นะคะ และสภาวะเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย มันทำให้คุณมีการตื่นรู้นะคะ คุณตื่นรู้ทางสติปัญญานะคะ แล้วคุณก็ มีการนำเอาของเก่าของเดิมนะคะ มันได้ผุดขึ้นมานะคะ ในระหว่างที่คุณเผชิญกับปัญหาความยากลำบากนะคะ การใช้ชีวิตอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ เมื่อคุณพบเจอกับปัญหาเนี่ย คุณจะเกิดสติปัญญาขึ้น คุณจะเกิด การดึงข้อมูลภายในของคุณนะคะ ที่เป็นความรู้เก่าความรู้เดิมของคุณออกมาใช้ในการแก้ไขปัญหานะคะ ยิ่งคุณมี อุปสรรคมาก มีปัญหามาก คุณก็ยิ่งฉลาดขึ้นนะคะ คุณเรียนรู้จาก การกระทำของตัวเองนะคะ เรียนรู้จากอุปสรรคปัญหาที่คุณได้พบเจอมานะคะ King of Cup นะคะ คุณเป็นผู้ที่มี จิตสัมผัสนะคะ คุณเป็นผู้ที่มี sixth sense นะคะ คุณมี ความอ่อนไหวอยู่ข้างในด้วยนะคะ นอกจากคุณจะมีความแข็งแกร่งนะคะ เป็นที่น่าเกรงขามและยำเกรงนะคะ ของบุคคลอื่น คุณก็ยังมีความเมตตาอ่อนโยนอยู่ด้านในด้วยนะคะ คุณเป็นผู้นำที่มีทั้งความอ่อนโยนและความเมตตานะคะ 9ถ้วยนะคะ คุณ จะประสบความสำเร็จนะคะ ในอาชีพการงานของคุณนะคะ ที่คุณได้รับมอบหมายมานะคะ Judgment 9ถ้วยนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้นะคะ ความสำเร็จของคุณ คุณสามารถที่จะนั่งรอมันได้เลยนะคะ มันประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ นี่คือ งานของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณอธิษฐานมานะคะ ก่อนที่คุณจะลงมาเกิดแล้วนะคะ The Star นะคะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะเยียวยานะคะ เยียวยารักษา ผู้คนอื่นนะคะ คุณอาจจะเคยเป็นหมอก็ได้นะคะ เมื่อครั้งอดีตนะคะ หรือคุณอาจจะ ทำงานนะคะกับผู้คนหมู่มากนะคะ คุณเป็นดาวเด่น คุณเป็น ความหวังนะคะ คุณเป็นความหวังของผู้คนอื่นนะคะ คุณสามารถที่จะช่วยเยียวยาได้นะคะ King of Cup นะคะ คุณเป็นนักเยียวยา คุณเป็นนักบำบัดทางจิตก็ได้เช่นกันนะคะ สามเหรียญนะคะ ผู้คนจะรักคุณนะคะ ผู้คนชอบนะคะ ในพลังงานของคุณนะคะ คุณมีความ รักเมตตานะคะ และเผื่อแผ่นะคะ ชอบที่จะช่วยเหลือผู้คนอื่นด้วยนะคะ ในแวดวงของคุณนะคะ คุณจะมีความเก่งที่สุดนะคะ ในบรรดาในกลุ่มของคุณนะคะ The Strength นะคะ คุณสามารถที่จะ balance นะคะ ความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ คุณเป็นกลางนะคะ คุณเป็นสื่อกลางให้กับผู้อื่น และคุณก็มีความ balance ด้วยนะคะ คุณจะไม่ตัดสินใครนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ล้วนแล้วแต่มีปัญหามาจาก ปมวัยเด็กของเขานะคะ คุณจะไม่ตัดสินเขานะคะ คุณจะรับรู้ พลังงานพวกเขานะคะ ได้จากตัวของคุณเองนะคะ คุณมีเซนส์มีญาณสัมผัสสามารถที่จะรับรู้พลังงานของผู้อื่นได้นะคะ คุณจะไม่ตัดสินใครจากคำพูดหรือการกระทำแต่คุณจะ มองพวกเขาจากพลังงานนะคะ มองเข้าไปยันจิตวิญญาณข้างในของเขาว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกของผู้คนเหล่านั้น คือ ความจริงคืออะไรนะคะ คุณจะมองเข้าไปถึงข้างในได้นะคะ และคุณสามารถที่จะเยียวยาช่วยเหลือพวกเขาเข้าไปในระดับจิตวิญญาณได้นะคะ คุณจะมองออกว่าใคร มีปัญหาใดนะ ไม่ใช่จากปากของเขานะคะ ไม่ใช่จากการกระทำแต่จากพลังงานของเขานะคะ คุณสามารถที่จะสัมผัสพลังงานของพวกเขาได้นะคะ คุณมีบารมีมากนะคะ คุณเคย สั่งสมบุญบารมีมาแล้วนะคะ นับครั้งไม่ถ้วนนะคะ คุณเคยเกิดมาหลายภพหลายชาตินะคะ บุญบารมีของคุณนะคะ กว่าที่คุณจะมาเป็น King of Pentacles นะคะ มานั่งบัลลังก์ได้ คุณผ่านชีวิตผ่านประสบการณ์ มานานับประการนะคะ คุณอาจจะเกิดมาแล้วในหลายๆแสนกัปก็ได้นะคะ ประสบการณ์และภูมิปัญญาของคุณนะคะ มีมากมายนะคะ สามารถที่จะ แบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยแบบไม่รู้จบนะคะ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลได้นะคะ จาก จิตภายในของคุณนะคะ The Death นะคะ คุณมีการเหมือนคุณเคยตายแล้วเกิดใหม่นะคะ การตายของคุณหมายถึงคุณเคย ประสบปัญหาหนักนะคะ หรือกรรมหนักบางอย่างทำให้คุณได้ตื่นรู้ขึ้นมานะคะ แม่หมอบอกแล้วว่าคุณจะเติบโตจากการเรียนรู้นะคะ Knight of Wands นะคะ คุณเติบโตจากการเรียนรู้นะคะ เมื่อคุณเจอปัญหา คุณจะมีการตื่นรู้นะคะ จะเพิ่มพูนสติปัญญาและ องค์ความรู้ของคุณได้นะคะ The Death นะคะ บ่งบอกถึงคุณเคยผ่านกรรมหนักบางอย่างนะคะ และกรรมอื่นๆอีกหลายๆกรรมด้วยนะคะ กว่าที่คุณจะมาเป็น King of Swords และ King of Pentacles ในวันนี้นะคะ คุณสั่งสมประสบการณ์องค์ความรู้และบุญบารมีมา มากมาย และคุณก็มีเซนส์สัมผัสที่แรงมากๆด้วยนะคะ เซนส์สัมผัสและญาณหยั่งรู้ของคุณนะคะ มาจากหลายๆทางนะคะ นอกจาก มาจากประสบการณ์ของคุณแล้วนะคะ ก็ยังมาจากครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ท่าน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับคุณนะคะ คุณเป็นศิษย์มีครูนะคะ คุณมีบารมีมากนะคะ คุณสามารถที่จะ ชี้ช่องทางและหาทางออกของปัญหาให้กับผู้คนได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นนะคะ ทางออกมีหลายทางนะคะ แต่บางทางก็ถูกนะคะ บางทางก็ผิดนะคะ คุณจะเป็นคนที่ชักนำผู้อื่นไปในทางที่ถูกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วนะคะ คุณผ่านทุกอย่างมาด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเรียนรู้มาหมดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ Chariot นะคะ Chariot คือผู้ที่ ผ่านประสบการณ์มาอย่างยาวนานมากๆนะคะ บ่มเพาะประสบการณ์ บ่มเพาะองค์ความรู้นะคะ วิชาการต่างๆในตัวของคุณนะคะ และคุณไม่ตัดสินใครนะคะ ไม่ว่าใคร จะ ทำผิดทำถูกคุณจะมีใจที่เป็นกลางนะคะคุณจะมีความยุติธรรมให้กับผู้คนนะคะคุณเป็นผู้ คืนความยุติธรรมให้กับผู้อื่นนะคะ ใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาแล้วไม่มีใครเข้าใจนะคะไม่มีใครยอมรับหรือถูกตัดสินเนี่ยคุณสามารถที่จะ เข้าไป ช่วยเหลือพวกเขานะคะอย่างที่ ไม่ตัดสินเขานะคะเหมือนอย่างคนอื่นๆนะคะคุณจะเข้าใจคุณจะมองผู้อื่นจากพลังงานมองผู้อื่นจากความดีที่อยู่ ข้างในจิตเดิมแท้ของเขานะคะคุณสามารถที่จะเข้าไป ถึงด้านในได้นะคะเพราะว่าคุณนะคะ The Death กับ The Chariot นะคะคุณมีจิตที่ละเอียดมากๆนะคะ จิตที่ละเอียด ขั้นลึกนะคะ มีองค์ความรู้มากๆนะคะคุณสามารถที่จะสัมผัส เกี่ยวกับพลังงานของผู้อื่นได้โดยที่เขาอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ ระดับจิตวิญญาณของคุณถือว่าแรงนะคะ The Sun ออกมายืนยันนะคะว่าเป็นเช่นนั้นนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะในอาชีพการงานของคุณนะคะแม่หมอมองว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงขั้นของการแบ่งปันนะคะ อยู่ในระหว่างการเดินทางของคุณนะคะเมื่อคุณกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ เพื่อไปเป็นเดอะซันนะคะระหว่างทางคุณก็ สามารถที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของคุณเพื่อช่วยเหลือผู้คนใน การเดินทางของคุณนะคะ เพื่อสร้างสมบุญบารมีนะคะ เพื่อ ช่วยเหลือเพื่อปลดล็อกผู้อื่นได้นะคะคุณมี ความรู้นะคะมากมายจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะสามารถชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่นได้และคุณก็จะ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ The Star นะคะคุณ The Star กับ The Sun นะคะคุณจะ มีชื่อเสียงออร่าของคุณสว่างไสวนะคะคุณไปที่ไหนใครๆก็รักคุณนะคะ3ถ้วยนะคะ ผู้คนเข้าหาคุณผู้คนรักคุณ และคุณก็รักผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานวันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ3ดาบนะคะ3ดาบ ในระหว่างทางก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะกับผู้คนนะคะแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองคุณสามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะคิงดาบนะคะคุณเก่งอยู่แล้วนะคะคุณมีสติปัญญามากนะคะ คุณสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาให้กับผู้คนอื่นๆได้และคุณสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาผู้อื่นนะคะถึง ในหัวใจของเขาถึงระดับจิตวิญญาณของเขาได้นะคะใครนะคะที่เคยมีปมปัญหาในวัยเด็กนะคะปัญหาที่ อยู่ๆนะคะ เรื่องมันผ่านมา 20-30 ปีแล้ว นอนกลางคืนเนี่ยยังรู้สึกว่ายังคิดถึงเรื่องเดิมๆยังมี เหตุการณ์เดิมๆผุดขึ้นมาในจิตของคุณนะคะในระหว่างความฝันนะคะ อย่างเช่นคุณเคยถูกทำร้ายร่างกายมาก่อนนะคะสมัยเด็กนะคะแล้วคุณนอนอยู่ อยู่ๆคุณก็ฝันถึงคนคนนั้นนะคะคนคนเดิมซึ่งคุณลืมมันไปนานแล้วนะคะประมาณ20ปี30ปีทำไมความฝัน อันนั้นมันยังอยู่นะคะทำไมมันเป็นเรื่องจริงที่คุณเคยเกิดขึ้นนะคะนั่นมันเป็นจิตใต้สำนึกของคุณนะคะที่คุณเคยมีปมปัญหานี้นะคะ ในวัยเด็กของคุณนะคะหรือในอดีตที่ผ่านมามันยังอยู่นะคะเพียงแต่ มันยังไม่ได้ผุดขึ้นมานะคะมันจะผุดขึ้นมาต่อเมื่อมันมีเหตุการณ์บางอย่างมากระทบนะคะจากภายนอกคุณจะ มีแรงต่อต้านนะคะคุณจะมีแรงต่อต้านจากปมปัญหานั้นทันทีนะคะปัญหาเดิมของคุณนะมันจะกลับมาณตอนนั้นนะคะตอนที่มีแรงกระทบนะคะ เพราะฉะนั้นปมปัญหาที่ยังอยู่ในระดับจิตใจของผู้คนเหล่านั้นคุณสามารถที่จะเคลียร์ สามารถที่จะแนะนำแก้ไขให้กับเขาได้นะคะ คุณมีวิธีการนะคะคุณมีองค์ความรู้มากนะคะคุณมีประสบการณ์ด้วยนะคะในเรื่องนี้นะคะบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองนะคะก็มีปัญหาในวัยเด็กเช่นเดียวกันนะคะแต่คุณสามารถที่จะก้าวผ่านมันข้ามมาได้นะคะ คุณจึงสามารถที่จะแนะนำผู้อื่นได้นะคะ คุณอาจจะใช้ ธรรมะนะคะหรือใช้หลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้านะคะอาจจะใช้การปล่อยวางนะคะหรืออาจจะใช้การให้อภัยนะคะ อาจจะใช้ธรรมะเข้ามาแก้ไขปัญหาในระดับจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะเพราะว่านอกจากคุณจะมีองค์ความรู้นะคะในเรื่องของทางโลกแล้วคุณยังมีบุญบารมีมีองค์ความรู้ในเรื่องของทางธรรมด้วยนะคะคุณตื่นรู้ แล้วในทุกๆเรื่องนะคะ ขอให้คุณปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จเพราะว่านี่คือภารกิจของคุณนะคะคุณได้10ไม้นะคะภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ในการแบกรับปัญหาของผู้อื่นนะคะ แต่คุณก็จะต้องเคลียร์ตัวเองได้ด้วยนะคะ เมื่อคุณแบกรับปัญหาของผู้อื่นแล้วนะคะอย่านำมาเป็นปัญหาของตัวเองนะคะอย่านำมาเพิ่มพลังงานลบให้กับตัวเองนะคะคุณแม่หมอเชื่อว่าคุณมีวิธีในการเคลียร์พลังงานของตัวเอง ด้วยนะคะเพราะว่า The Star นะคะคุณเป็นคนรักความสงบคุณชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและคุณก็ชอบเยียวยาตัวเองจากธรรมชาตินะคะจากธรรมะหรือจากธรรมชาตินะคะการที่คุณ เอาตัวเองออกไปนะคะอยู่ในธรรมชาติใกล้แหล่งน้ำหรือที่ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะคุณถอดรองเท้าเดินนะคะคุณก็สามารถที่จะ ดึงดูดพลังงานนะคะของ ธรณีนะคะของดินนะคะของ earth ใบนี้นะคะเพื่อเยียวยาจิตใจของคุณเยียวยาสภาพร่างกายของคุณได้นะคะ เวลาที่คุณเจ็บป่วยเนี่ยก็อาจจะเป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ การเจ็บป่วยอันนี้ก็จะหายไปเองนะคะ อย่างเช่น พฤติกรรมการนอน การทานอาหาร การใช้ชีวิตเป็นต้นนะคะ คุณจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่มีค่าและมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้นะคะ คุณสามารถที่จะยกระดับ พลังงานนะคะ ในโลกใบนี้ให้สมดุลได้นะคะ เพราะว่าโลกเรามีทั้งพลังงานด้านลบและพลังงานด้านบวกนะคะ คุณจะเป็นตรงกลางนะคะ คุณจะไม่ตัดสินใครนะคะ แต่คุณจะปรับ balance และปรับสมดุลได้จากพลังงานของตัวคุณนะคะ The Chariot นะคะ คุณปรับ balance ได้นะคะ คุณสามารถที่จะปรับ balance ให้กับโลกใบนี้ได้ด้วยนะคะ โดยพลังงานของคุณเองนะคะ เพราะคุณมีพลังงานบวกนะคะ พลังงานของคุณเป็น The Sun นะคะ คุณมีพลังงานบวกมากๆนะคะ ที่จะส่งทอดให้กับผู้อื่นนะคะ แม่หมอขอให้คุณปฏิบัติภารกิจได้อย่างราบรื่นนะคะ ปัญหาเล็กน้อยของคุณสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเดินทางให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในจุดมุ่งหมายใหญ่นะคะ จุดมุ่งหมายใหญ่ของคุณที่อธิษฐานจิตลงมาแล้วนะคะ ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แม่หมอขออวยพรให้นะคะ